คุยนะคะ แสดงความคิดเห็นนะคะตรงหน้ามหาลัยเป็นเป็นจุดเสี่ยงใช่ไหมคะค่อนข้างมากนะคะซึ่งส่วนหนึ่งนะคะซึ่งทำให้การจราจรเป็นไงคะติดขัดเป็นอย่างมากใช่ไหมคะถึงถึง ปัญหาทางหลวงนะคะของงบประมาณสนับสนุนเนี้ย มันจะมีผลกระทบนะคะที่มีการนำมาถามว่าดำเนินการเฉพาะใน เขตการประชุมการมีส่วนร่วมของ
ดำเนินการก่อสร้างขยายทางหลวง ในการใช้ประโยชน์เต็มพื้นที่ในเขตทางหลวง โดยการขยายช่องจราจรเพิ่มจาก สี่ ช่องจราจรเป็น หก ช่องจราจร มีทางเท้าสองข้าง งบประมาณที่ได้จัดสรรจำนวน สิบสามล้าน เก้าแสนเก้าหมื่นล้านบาท จึงได้จัดการประชุมมีส่วนร่วมของประชาชน โดยหวังให้ประชาชนที่มีส่วนได้ส่วนเสียผู้ใช้ทางและผู้สนใจทั้งภาคส่วนรัฐและภาคเอกชน ได้รับทราบถึงผลกระทบจากการดำเนินการโครงการก่อสร้าง โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมประมาณ สองร้อย กว่าคน
กับคณะผู้บริหารนะครับได้ นะครับ ติดตามปัญหาอุปสรรคในการสัญจรไปมานะครับในเรื่องของประชาชนนะครับที่ผ่านไปมานะครับซึ่งวันนี้สิ่งที่เราพบเห็นก็คือเรื่องของการที่เกิดอุบัติเหตุบ่อย นะครับการที่มีการสัญจรแออัดจากการที่จังหวัดเลยเราวันนี้จากการสำรวจของ ตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยในปี สองพัน ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด เนี่ยจังหวัดเลยเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีประชาชนคนไทยอยากมาเที่ยวเนี่ยอันดับสองรองจากเชียงใหม่ เราก็เห็นว่าในเทศกาลต่างๆก็จะมีรถรามากขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นปัญหาหลักที่ทำให้ทางแขวงการทางเลยก็คงจำเป็นที่ต้องได้ดำเนินการขยาย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมต้องขอบคุณทางแขวงการทางนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน นะครับขอบคุณท่านผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นประชาชนผู้อยู่อาศัยผู้ประกอบการค้าผู้สัญจรนะครับที่เป็นทั้งท่านผู้บริหารคณาจารย์นักศึกษานะครับและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมดนะครับที่ได้ร่วมมาประชุมที่ห้องอาทิตย์กำลังเอก นะครับห้องนี้ได้ตั้งชื่อว่าเป็นห้องอาทิตย์กำลังเอกเพื่อให้เกียรติต่อท่านอดีตนายกสภามหาวิทยาลัยคือท่าน พลเอกอาทิตย์กำลังเอก ท่านเป็นคนผลักดันให้ถนนเส้นหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนี้เป็นถนนสี่เลนเมื่อปีประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับช่วง สามหก สามเจ็ด สามแปด ช่วงนี้แต่เดิมเป็นถนนสองเลนก็เป็นถนนสี่เลนวันนี้เราก็มาพูดถึงว่าไอ้สี่เลนที่มีนี่มันแออัดไม่เพียงพอต่อการสัญจร นะครับอาจจะต้องมีการปรับขยายทำให้มันอะไรนะครับ มีความสะดวก ตามด้วยความปลอดภัย ความสะอาดสวยงามนะครับ สมเป็นเมืองท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ทางแขวงการทางเลยได้งบประมาณมาทั้งหมด สิบสามจุดเก้าเก้า ล้าน ก็คือพูดง่ายๆ สิบสี่ ล้านนะครับ ที่จะมาดำเนินการก็จะเอาแบบรูปรายการเอารายละเอียดของการก่อสร้าง มานำเสนอให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ผู้จะใช้ประโยชน์ต่างๆ รับฟังข้อเสนอแนะต่างๆ ที่จะเอาไปปรับปรุงแก้ไข จริงๆแล้วเนี่ยผมมีโอกาสได้เรียนกับผู้ว่าราชการจังหวัดสามท่านนะครับ ตั้งแต่ท่านพรศักดิ์เจรนัย ท่านสมพงษ์อรุณโรจน์ปัญญา ก็มาสำเร็จในช่วงท่านวิโรจน์จิวรังสรรค์และท่านผอสมเกียรติ จริงๆแล้วเราอยากได้ถนนเส้นนี้เนี่ยให้เหมือนถนนเส้นหน้าศาลากลางจังหวัดนะครับ คือเป็นถนนแปดเลนนะครับ มีทางคู่ขนานนะครับ ที่เป็นอะไรนะครับ โลคอลโรดที่สามารถสัญจรไปมา แล้วก็มีอะไรนะครับ ไอ้เป็นอะไรนะทางด่วนนะครับ ที่สามารถสัญจรได้เร็ว แต่ด้วยความจำกัดเรื่องงบประมาณ ก็มาสำเร็จปีนี้ เพราะฉะนั้นในโอกาสต่อไปก็คิดว่าเราน่าจะได้อย่างน้อยก็ตั้งแต่กำเนิดเพชร แยกกำเนิดเพชรลงไปจนถึงอย่างน้อยสุดก็คืออะไร
หรือว่าผู้มีส่วนได้เสียต่างๆเนี่ย
แยก
อีกจากนี้ต่อไปคงไม่เกิน สี่เดือนนะครับท่านจะได้ เห็นทางถนนที่มีความปลอดภัยแล้วก็ ที่เป็นรูปแบบที่ชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของที่ตอนนี้ตัวแทนของจากสำนักทางหลวงที่หกคือ เขาเรียกว่าเป็นที่ควบคุมของ เป็นผู้บังคับบัญชาของแขวงโดยตรงซึ่งส่งตัวแทนมาฝ่ายออกแบบนะครับฝ่ายออกแบบก็ได้ต่อไปเราจะประสานกับทางมหาลัยมากขึ้นว่ารูปแบบที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมหรือว่ามีการ ที่จะปรับปรุงให้มันเหมาะสมกับพื้นที่ในข้อเท็จจริงมากขึ้นก็มี ฝ่ายวบนะครับวบเชิญโชว์ตัวนี่ก็ฝ่ายออกแบบของกองก่อสร้างของเรานะครับ เชิญเชิญฝ่ายออกแบบนิดนึงฮะโชว์ตัวนิดนึงนะครับที่เราจะพัฒนาเมืองเลยไปสู่ แหล่งท่องเที่ยวพัฒนาสร้างพื้นฐานนะครับเพราะว่า มาจากสองพันกว่าล้านนะครับเป็นตอนตอนมีอยู่ห้าตอนด้วยกันณวันนี้แบ่งเป็นห้าตอน
เพื่อให้พี่น้องประชาชนเรา เดินทาง ปลอดภัยในการขับขี่นะครับ ดำเนินการตรวจตราปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
สถานีตำรวจสถานีสถานีอำเภอก็เป็นบ้านอาจารย์ที่อยู่ที่ ส่วนสีแดงก็จะเป็นการเปิดทาง แต่เราก็จะแก้ปัญหาที่อย่างสำคัญในในในไฮไลท์หัวใจสำคัญของโครงการต่างๆ
อ่ะใครมีคำถามอะไรไหม
ก็คือณบริเวณไฟแดงที่เราจะสร้างใหม่นะครับที่หน้ามหาวิทยาลัยของเรานะครับเราจะสามารถกำหนดได้หรือไม่ว่าห้ามรถบรรทุกรถพ่วงกับรถที่ไฟแดงณจุดนี้เพราะว่านักศึกษาแล้วก็บุคลากรส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างเยอะแล้วรถพ่วงรถบรรทุกค่อนข้างใช้พื้นที่ในการกลับรถเยอะกลัวจะได้ไม่ไม่ไม่สะดวกในการ กลับรถแล้วก็เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนะครับ
เพราะว่าช่วงสี่แยกไฟแดงเนี่ยปกติเราก็ไม่ให้กลับรถอยู่แล้วในส่วนของรถบรรทุกใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีป้ายบอกด้วยว่าตอนนี้มีสองส่วนด้วยกันนะครับคือส่วนที่หนึ่งคือผิวจราจรจะเพิ่มสูงขึ้นอีกนิดหน่อยเพราะนั้นจะต่างระดับเหมือนเดิมแต่ว่าในทางเข้าออกของพี่เราจะมีช่อง เข้าออกให้แต่ว่าทางเชื่อมทางที่จะเข้าบ้านน่ะเป็นโอกาสดีนะปกติกับทางเชื่อมทุกชนิดนะครับ ทางเชื่อมเข้าออกถนนถลวงถนนกรมของกรมทางเนี่ยต้องขออนุญาตทุกแปลงนะครับใครไม่ขออนุญาตจะโดนปิดหรือโดนรื้อเหมือนกับยกตัวอย่างอย่าง โรงพยาบาลเมืองเลยนะครับด้านหลังไม่อันนั้นไม่สามารถเข้าออกได้เราขอปิดนะครับหลายหลายคนหลายหลายที่ด้วยกันที่เราปิดเพราะนั้น เพราะเราดำเนินการตามพรบทางหลวงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อยากจะเพิ่มเนาะเพราะว่าเรายังไม่ทำอยากจะให้มีทางจักรยานว่างั้นครับเพราะว่าไอ้ที่ที่ดูตามแปลนเมื่อกี้จะมีทางเท้า แต่ยังไม่มีทางจักรยาน ต้องต้องย้อนไปนิดนึงว่าตอนที่มาเรียนหนังสือที่นี่แต่สมัยเป็นวิไลครูนะครับ ผมยังปั่นจักรยานนะครับ แต่ปรากฏว่าพอช่วงหลังๆมาจักรยานไม่ปลอดภัยครับไม่มีใครกล้าขี่จักรยาน แล้วก็เมืองเลยเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ ก็เด็กน้องเออพวกน้องๆนักศึกษาก็เห็นหลายคนที่มีจักรยาน แต่ก็คงต้องใช้ทางลัดเนาะเพราะที่ผ่านมาอันตราย
สัญญาณไฟแดงที่อยู่หน้ามอราชภัฏเลยนะคะ แรงส่ง ในการขึ้นเนินมาทางบ้านปากภูแล้วก็พอจะลงเนินทาง หน้ามอราชภัฏความสูงของเสาไฟแดงจะเป็นเสาขนาดประมาณเท่าไหร่นะคะเพราะว่าถ้าถ้าเสา
มีป้ายอยู่หลายเฟสครับ ถ้าถ้าทำการก่อสร้างเสร็จแล้วน่าจะน่าจะมองเห็นนะครับ เพราะเป็นมาตรฐานของกรมทาง แต่ในส่วน detail ต่างๆนี่
อยากจะถามเรื่อง ไอ้รางระบายน้ำครับร่องระบายน้ำที่จะทำ ไปเนี่ย ถ้าผ่านทางแยกเนี่ยผมอยากให้ทำท่อเชื่อมไว้ให้ด้วยฮะเพื่อรองรับอนาคตทางองค์การบริหารส่วนตำบลเพื่อจะทำเชื่อมต่อตัวนี้ฮะ นะครับผม
ช่วงเชื่อมต่อ ท่อระบายน้ำท่อน้ำทิ้งกับของกรมทางกับของอบตเนี่ยจะเชื่อมกันยังไงปกติโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม้แต่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเองเราก็เชื่อมต่อให้อยู่แล้วถ้ามีโผล่มานะเราพอเราทำท่อเมนโฮปุ๊บเราก็เชื่อมต่อให้เชื่อมต่อลงนั้นเพื่อได้ดูว่าไอ้ที่น้ำจากราชภัฏเนี่ยตรงในนี้
ข้างมอก็ปิดละ อ่าพอออกมากว่าจะยูเทิร์นไปอีกหอก็อยู่แค่นี้เองค่ะข้างเซเว่นเองยูเทิร์นไปโอ้ยเสียเวลามากมายย้อนกลับมาเรียน เออ ก็เลยถามท่านว่ามันมันแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อ ที่จริงแล้วผมอยากจะมาเรียนท่านท่านอธิการตั้งนานแล้วเรื่องนี้นะครับเรื่องย้อนศรเนี่ยนะครับ คำว่าย้อนศรมันก็ดีอย่างเสียอย่างนะฮะ ถ้าย้อนศรคือเร็ว แต่ว่า เกิดอันตรายมากๆนะครับอันตรายมากๆนะครับดู
แล้วมหาวิทยาลัยจะไม่เปิดประตูออกตรงนั้นตลอดเวลาเปิดให้มอเตอร์ไซค์เข้าได้เพราะมีประตูมากเท่าไหร่ของหายมากเท่านั้นรถยนต์รถจักรยานยนต์สิ่งของหายขณะนี้เราเปิดอยู่สามประตูสี่ประตูมีกล้องต้องมีกล้องวงจรปิดมีเวลาเข้าออก ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเปิดประตูหลังได้เงื่อนไขก็คือมหาวิทยาลัยเสนอไปคือหนึ่ง ทางจังหวัดต้องมาทำถนน มีไฟฟ้าแสงสว่าง อันสุดท้ายคือต้องประกาศเขตห้ามเปิดสถานบริการ ถ้าไม่เช่นนั้นก็จะมาเปิดคาราโอเกะเปิดอะไร
ค่ะขอบคุณมาก
ไอ้ย้อนศรผมไม่กลัวกลัวจะสอบตกกันที่
แต่ก็มีความสุขแล้วก็ภูมิใจมากที่ได้พูดสิ่งที่อยากจะพูดในวันนี้นะคะเพราะว่ามันค้างคามานานแล้ว ขอบคุณมากนะคะ
อ่า
แค่เดียวเหรอคะ
เอาไปเดียว
ท่านท่านรองนายกไม่ไม่ทราบ
เรื่อง แสงสว่างอยู่แล้วครับ เน้นในที่ทางไม่ปลอดภัยครับตรงนี้ครับ ก็ถ้ามีขอมาเราก็จะจัดให้ครับตรงนี้ครับก็คิดว่าคงไม่นานคงจะทำให้ครับ
ครับก็ขอเสียง
ว่าหลังจากเราก่อสร้างตัวนี้แล้ว เราจะบังคับยังไงจะไม่ให้คนจอด รวมทั้งพื้นที่จอดรถนี่ ขอขอเขาขอ ใช้พื้นที่ไอ้ไอ้บางส่วนที่
ช่วงปกติ มีสองช่องจราจรหน้าหน้ามอ พอช่วงเวลาเร่งด่วนหรือเวลากลางคืนนะครับก็จะเหลือแค่ช่องช่องทางเดียว ทีนี้ เวลาเริ่มดำเนินการก่อสร้างเนี่ยมันมีทางเดินเท้าซึ่งยกระดับขึ้นมาถูกไหมครับ แล้ว เวลาคนจอดช่วงละช่วงก่อสร้างเนี่ยคนมีการจอดรถข้างทางเนี่ยเนื่องจากมันมีหลายทาง
ได้งบประมาณเพื่อขึ้นมาถนนเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขอบคุณนะครับทางนายช่างแขวงการทางท่านรองผู้การแขวงท่านนายช่างทั้งหลายที่ได้ออกแบบซึ่งเราก็จะประสานการทำงานให้มัน ได้เลยนะครับถนนในช่วงหน้ามหาวิทยาลัยนะครับที่ รองรับ การสัญจรไปมาที่สะดวกรวดเร็วปลอดภัย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ประมาณ ห้าหก เดือนเนี่ยท่านรองนายกอบตก็คงกลับไปคุยทางอบตทางพวกผมคุยกันว่าผลกระทบเราจะแก้ไขยังไงส่วนที่มีนักศึกษาเสนอเนี่ยท่านผู้ใหญ่บ้านเสนอ ก็ให้ผู้ใหญ่บ้านไปเสนอที่ประชุมอำเภอ ผมเป็นกตลจังหวัดผมจะไปพูดกับท่านผู้การ ว่าชาวบ้านเขาร้องทุกข์เรื่องด่าน ว่ามันไปกีดขวางการจราจรบังเอิญผมเป็นกรรมการตำรวจจังหวัด ผมก็จะไปคุยให้ นะครับ ก็ต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการแขวงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คิดว่าเราคงได้ช่วยกันพัฒนาเส้นทางตรงนี้เพื่อความเจริญของพวกเรานะครับ มหาวิทยาลัยก็เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัด ปีนี้ก็มีอายุครบ สี่สิบ ปี ซึ่งก็ยังจะต้องก้าวเดินต่อไปเป็นส่วนหนึ่งของอะไรครับ ของจังหวัดเลย ถ้าตรงนี้เจริญนะครับ ก็ส่งผลกับภาพรวมของจังหวัดเลยด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการแขวงคณะจากแขวงการทางเลยที่หนึ่ง แล้วก็จากสำนักงานเขตนะครับ ทางหลวงนะครับ ที่มาจากเพชรบูรณ์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ